มาแล้วครับขบวน 517 นะครับ วันนี้น้องเอเล่ มากับขบวน 517 นะครับ ขบวน 517 นี่ ก่อนเข้าโค้งบ้านหันโค้งก่อนเข้าบ้านหันนะครับ รถดับนะครับเพราะว่ารถร้อนเกินนะครับจอดพักอยู่ 10 นาทีนะครับขบวน 517 น้องเอเล่บอกนะครับ ตอนนี้ออกบ้านไผ่มาแล้วนะครับ ไปแล้วครับขบวน 517